นี่คือรายได้ของสมาชิกวง BTS แต่ละคนเมื่อโพสต์บน Instagram สวัสดีทุกคนนะคะ คลิปนี้ช่อง Style NEWS ของเราจะพาอาร์มี่ทุกคนมาส่องรายได้ของหนุ่มบังทันโซยอนดันศิลปินชื่อดังระดับโลก เวลาที่แต่ละสมาชิกนะคะได้โพสต์ลงบน Instagram ส่วนตัวรายได้นะคะ จะตกอยู่ที่เท่าไหร่ เรียกได้ว่าไอดอลคนดังหลายคนที่มีชื่อเสียงนะคะ ไม่ว่าจะทำอะไรก็มีรายได้ไปหมดซะทุกอย่างค่ะ ไม่ว่าจะเป็นรายได้จากการขึ้นคอนเสิร์ต การออกอัลบั้ม การร้องเพลง การถ่ายละคร ถ่ายซีรีส์ ซิทคอม ภาพยนตร์ ขึ้นปกนิตยสารนะคะ เป็นพรีเซนเตอร์ เป็น Global Ambassador ค่ะ รวมถึงการออกรายการต่างๆนะคะ การโพสต์ขายสินค้าหรือแบรนด์ต่างๆค่ะ บุคคลที่มีอิทธิพลต่อความคิดและการตัดสินใจของแต่ละคนค่ะ และอีกมากมาย แต่อีกหนึ่งรายได้ของพวกเขานะคะ ก็คือการโพสต์ Instagram ส่วนตัวของเขาเองค่ะ ยังสามารถสร้างรายได้ได้เช่นกัน สมาชิก BTS นะคะ ได้เปิดบัญชี Instagram ส่วนตัวของพวกเขาในช่วงปลายปี สองพันยี่สิบเอ็ด ที่ผ่านมา แต่พวกเขาแต่ละคนนะคะ ได้รับรายได้จากการโพสต์ ได้รับการสนับสนุนบนแพลตฟอร์มค่ะ ทาง Speakry นะคะ ผู้ตรวจสอบบัญชีโซเชียลมีเดียค่ะ ที่น่าเชื่อถือได้ ได้เปิดเผยตัวเลขนะคะสำหรับบัญชีของสมาชิกแต่ละคน BTS การคำนวณนี้จะขึ้นอยู่กับปัจจัย สี่ ประการค่ะได้แก่จำนวนผู้ติดตาม การมีส่วนร่วม จำนวนยอดไลค์เฉลี่ย และการแสดงความคิดเห็นเฉลี่ยค่ะ ตัวเลขทั้งหมดต่อไปนี้ได้รับการอัปเดตในวันที่ สิบหก กรกฎาคม สองพันยี่สิบสอง ที่ผ่านมา อันดับที่หนึ่งนะคะ ก็คือแทยองค่ะ หรือวี ด้วยจำนวนผู้ติดตามมากถึง สี่สิบเจ็ดจุดสี่ ล้านคนค่ะ แทยองนะคะ ได้กลายเป็นสมาชิก BTS ที่มีผู้ติดตามมากที่สุดใน Instagram ค่ะ อัตราการมีส่วนร่วมของเขาอยู่ที่ ยี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ และจำนวนไลค์นะคะ เฉลี่ยต่อโพสต์อยู่ที่ สิบสามจุดห้า ล้านไลค์ ค่าใช้จ่ายของผู้โพสต์ที่มีผู้สนับสนุนในบัญชีของเขานะคะ จะอยู่ที่ประมาณ หกสิบแปด เค ยู เอส ดี ค่ะ ถึง แปดร้อยสิบ เค ยู เอส ดี นะคะ ก็ราวๆประมาณ สองล้านสี่แสนเก้าหมื่นสี่พันสามสิบหก บาทนะคะ ถึง ยี่สิบเก้าล้านเจ็ดแสนหนึ่งหมื่นสองพันแปดร้อยยี่สิบห้า บาทไทยค่ะ อันดับที่สองนะคะ เป็นของหนุ่มปาร์คจิมินค่ะ ที่มีผู้ติดตามบน Instagram มากกว่า สามสิบเก้าจุดเจ็ด ล้านคนค่ะ อัตราการมีส่วนร่วมของเขาอยู่ที่ สามสิบสองจุดห้าห้าเปอร์เซ็นต์ โพสต์ของจิมินมียอดไลค์เฉลี่ยอยู่ที่ สิบสองจุดหก ล้านไลค์ค่ะ แต่ละโพสต์ที่มีการสนับสนุนนะคะ ในบัญชีของเขา เขาสามารถสร้างรายได้ หกสิบสาม เค ยู เอส ดี ค่ะ ถึง เจ็ดร้อยห้าสิบหก เค ยู เอส ดี นะคะ ก็ราวๆประมาณ สองล้านสามแสนหนึ่งหมื่นเจ็ดร้อยสี่สิบห้า บาทค่ะ ถึง ยี่สิบเจ็ดล้านแปดแสนห้าหมื่นสามพันยี่สิบเก้า บาทไทย อันดับที่สามนะคะ ตกเป็นของมินยุนกิค่ะ หรือชูก้า บัญชี Instagram ของเขานะคะ มีผู้ติดตามถึง สามสิบหกจุดเก้า ล้านคนค่ะ อัตราการมีส่วนร่วมของเขาอยู่ที่ ยี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ และจำนวนการกดไลค์นะคะ เฉลี่ยต่อโพสต์อยู่ที่ สิบจุดเจ็ด ล้านไลค์ค่ะ รายได้ของชูก้าจากการโพสต์ที่มีผู้สนับสนุนเพียงรายการเดียวค่ะ ในบัญชีนี้นะคะ สามารถอยู่ที่ ห้าสิบสี่ เค ยู เอส ดี ค่ะ ถึง หกร้อยสี่สิบห้า เค ยู เอส ดี ก็ราวๆประมาณ หนึ่งล้านเก้าแสนแปดหมื่นสองร้อยหกสิบเอ็ด บาทไทยค่ะ ถึง ยี่สิบสามล้านหกแสนห้าหมื่นสามพั พันหนึ่งร้อยสิบเจ็ด บาทไทย อันดับที่สี่นะคะ ตกเป็นของคิมซอกจินค่ะ โดยผู้ติดตามทั้งหมด สามสิบเจ็ดจุดแปด ล้านคนค่ะ จินมีอัตราการมีส่วนร่วมอยู่ที่ ยี่สิบเจ็ดจุดสองเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ไลค์ต่อโพสต์เฉลี่ยอยู่ที่ สิบจุดสอง ล้านไลค์ โพสต์ที่ได้รับการสนับสนุนในบัญชีของเขานะคะ สามารถสร้างรายได้ถึง ห้าสิบเอ็ด เค ยู เอส ดี ค่ะ ถึง หกร้อยสิบสี่ เค ยู เอส ดี ก็ราวๆประมาณ หนึ่งล้านแปดแสนเจ็ดหมื่นหกร้อยแปดสิบ บาทไทยค่ะ ถึง ยี่สิบสองล้านหกแสนสามหมื่นหนึ่งพันเจ็ดร้อยสามสิบสี่ บาท อันดับที่ห้านะคะ ตกเป็นของ jhope ค่ะ มีผู้ติดตาม Instagram มากกว่า สามสิบเจ็ดจุดแปด ล้านคนค่ะ อัตราการมีส่วนร่วมของเขาอยู่ที่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ และจำนวนไลค์บนโพสต์ของเขานะคะ เฉลี่ยอยู่ที่ เจ็ดจุดห้า ล้าน jhope นะคะ สามารถสร้างรายได้ระหว่าง สามสิบเจ็ด เค ยู เอส ดี ถึง สี่ร้อยสี่สิบเก้า เค ยู เอส ดี ค่ะ ก็ราวๆประมาณ หนึ่งล้านสามแสนห้าหมื่นหกพันเก้าร้อยเจ็ดสิบห้า บาทค่ะ ถึง สิบหกล้านสี่แสนหกหมื่นแปดร้อยสามสิบ บาทไทย อันดับที่หกค่ะ ตกเป็นของจองกุก ปัจจุบันนะคะ จองกุกมีผู้ติดตามมากกว่า สี่สิบสามจุดแปด ล้านคนค่ะ บน Instagram การมีส่วนร่วมของเขาอยู่ที่ สิบห้าจุดหนึ่งห้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะ โดยมียอดไลค์เฉลี่ย หกจุดหก ล้านต่อโพสต์ค่ะ จองกุกสามารถสร้างรายได้ สามสิบสาม เค ยู เอส ดี ถึง สามร้อยเก้าสิบห้า เค ยู เอส ดี ค่ะ ก็ราวๆประมาณ ล้านสองแสนหนึ่งหมื่น บาทไทยนะคะ ถึง สิบสี่ล้านสี่แสนแปดหมื่นหกร้อยห้าสิบ บาทไทยและอันดับที่เจ็ดค่ะ คิมนัมจุน การติดตามบน Instagram ส่วนตัวของเขานะคะ อยู่ที่ สามสิบหกจุดสาม ล้านคนค่ะ จากบัญชีบน Instagram ของเขานั้นนะคะ อาจจะไม่ถูกต้องทั้งหมดค่ะ เพราะเขานั้นซ่อนจำนวนไลค์นะคะ ได้รับบนโพสต์ของเขา ค่าใช้จ่ายโดยประมาณสำหรับการโพสต์นะคะ ที่มีการสนับสนุนในบัญชีของเขานะคะ จะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งหมื่นหกพัน ดอลลาร์สหรัฐค่ะ หรือราวประมาณ ยี่สิบเอ็ด ล้านวอน หรือ ห้าแสนแปดหมื่นหกพันเจ็ดร้อยหกสิบ บาทไทยค่ะ แต่ในความเป็นจริงทั้งหมดนะคะ ตัวเลขอาจจะสูงกว่านั้นมากในวง BTS นะคะ พวกเขามีชื่อเสียงเป็นอย่างมากค่ะ ทำให้ทุกโซเชียลมีเดียของพวกเขานะคะ มีผู้ติดตามสูงมากๆ อย่างบัญชี Instagram อย่างเป็นทางการของวงนะคะ มีชื่อว่า BTS Big Hit Official ค่ะ มีผู้ติดตามมากกว่า หกสิบสามจุดสาม ล้านคนกันเลยทีเดียวค่ะ ยังรวมไปถึงช่อง YouTube ที่มีชื่อว่า BANGTANTV นะคะ มีผู้ติดตามมากกว่า หกสิบเก้าจุดห้า ล้านคนกันเลยทีเดียวค่ะบัญชี Twitter อย่างเป็นทางการของวงนะคะ ที่มีชื่อว่าบังทันโซยอนดันเป็นภาษาเกาหลีค่ะ ได้เข้าร่วมกรกฎาคมในปีคศสองพันสิบเอ็ด นะคะ ตอนนี้มีผู้ติดตามมากกว่า สี่สิบหกล้านเจ็ดแสนหกหมื่นเจ็ดพันหนึ่งร้อยหกสิบเก้า ผู้ติดตามนั่นเองค่ะ ทุกๆคนนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม และกดแชร์ข่าวสารดีๆจากช่องของเรากันด้วยนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ